นะคะ มีลูกค้าเขาถามมาว่า ผสมยังไงนะคะ นี่จะอธิบายให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่าเราเติมน้ำมัน ถึงเลขสิบตัวนี้ ถึงเลขสิบตัวนี้นะคะ ก็ให้ดูฝั่งน้ำมันยี่สิบห้า ต่อหนึ่ง ให้เอาน้ำมันออโตลูปยี่ห้อทั่วไปนะคะ ใส่ถึงเลขสิบตรงนี้ เบนซินถังใหญ่เลขสิบตัวนี้ น้ำมันออโตลูปเลขสิบ ช่องเล็กนี้ แต่ถ้าเป็นน้ำมันของ New West หรือของ Stihl ยี่ห้อดีๆนะคะ ของมากิต้าอย่างเงี้ย ของมารุยาม่าอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูทางฝั่งทาง สิบแล้วก็ช่องนี้ เราเติมน้ำมันเบนซินเลขสิบ ช่องใหญ่ในถังใหญ่ ก็ต้องใส่ น้ำมันให้ถึงขีดเลขสิบตัวนี้ โอเคไหมคะ ฝั่งห้าสิบต่อหนึ่ง ค่ะ ถ้าเราเติมน้ำมันเบนซินถังใหญ่เลขห้าเราก็ใส่น้ำมันออโตลูป
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me.